Channel วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ก็วันนี้อยากจะมาแชร์นะครับ มาพูดถึงตอนที่ไปนิวซีแลนด์มาหน่อย เออ ว่าแบบเป็นยังไงบ้างประเทศเป็นยังไงไปเจออะไรมาบ้าง ผมไปเรียนนิวซีแลนด์ตอนประมาณ สิบสี่ นะ ประมาณม สอง ก็ออกไปเรียนนิวซีแลนด์ไปเรียนต่างประเทศคนเดียวครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันอ่าก่อนใครเข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้กับปูเก้าห้าปูปูเก้าห้า Channel ด้วยนะครับ เราไปคุยกันเลยวู้ไม่มีเอฟเฟกต์ก็ตบมือเองเหรอวะนะครับ คืออย่างนี้ ไม่รู้ว่าหลาย ๆ คนคือเคยไปนิวซีแลนด์ไหมหรืออย่างไรนะครับ แต่วันนี้ผมไปจากคนที่ไปก็ไปมาคุยกันหน่อยนะครับ เอาจริงเป็นหนึ่งในประเทศที่ผมชอบมากนะครับ ผมรู้สึก happy มาก ผมรู้สึกแบบประเทศที่สงบเป็นประเทศที่ คืออาจจะเป็นเพราะด้วยเมืองที่ผมอยู่ด้วยมั้ง ผมอยู่เมืองดูเนดินนะ ซึ่งเป็นเมืองทาง south ก็คือภาคใต้อะนะครับ คือเป็นเมืองที่แบบคนไม่ได้เยอะ คนน้อย สงบสงบ ในเมืองก็แบบไม่วุ่นวายมาก ถ้าเป็นแบบว่าเวลลิงตันหรือเมืองใหญ่ๆ อย่างควีนส์ทาวน์อย่างอะไรพวกเนี้ย น่าจะคนวุ่นวายอยู่รถติดอยู่แต่ถ้าในที่ดูเนดินที่ผมอยู่เนี่ย คือคนไม่เยอะนะครับ คนน้อย แล้วแบบเมืองคือแบบเดินแบบว่าครบแล้วอะครบหมดแล้วอะเออ ประมาณนั้นเลยคือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกดีมากๆเลยนะ คือผู้คนนะครับ ผู้คนเขาก็เขาก็โอเคเขาก็ดีเขาก็ช่วยเราอะไรเงี้ยนะครับเนอะแต่โอเคมันอาจจะมีบางคนที่ไม่ค่อยโอเคบ้างที่ผมเจอบางคนที่มันเหยียด ซึ่งผมบอกงี้ทุกท่าน การโดนเหยียดเนี่ยมันคือเรื่องปกตินะเพราะว่าเราคือต้องเราถ้าพูดกันตามตรงแบบไม่โลกสวยเนี่ยคือเราเป็นเอเชียเนี่ยเขาก็บางคนที่เขาเป็นฝรั่งเลยอะพูดตรงๆเลยเนี่ยเขาจะมองเหยียดอยู่แล้วอันนั้นผมไม่ได้ซีนะผมไม่ติดอยู่แล้วแล้วผมก็มองข้ามมันไป ผมไม่แคร์ก็จบไปมันก็ว่าไป แต่ผมเอาโฟกัสแต่สิ่งดีๆดีกว่า เรื่องดีๆเนี่ยมันมีเยอะมากเว้ยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปคือเรื่องสงบเรื่องอะไรแล้วก็ของธรรมดาไม่ไม่แพงแล้วก็ระดับกลางๆนะครับ คือของอะไรเนี่ยก็ตามนั้นค่าครองชีพดีนะครับ แล้วโรงเรียนที่ผมอยู่เนี่ยก็เป็นโรงเรียนที่ผมก็ได้เจอแบบหลายๆคนนะเพื่อนหลาย ๆ คนที่ผม ยังคุยกันถึงทุกวันนี้นะนะครับ เพื่อนเขาก็ดีกับผมมากแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรดีอะช่วยผมเออ หลาย ๆ คนก็ตอนแรกๆพูดตรงเลยนะอันนี้เออเนี่ยเล่าให้ฟังเลยนะครับ พูดตรงๆเลยว่าตอนผมไปเว้ยภาษาอังกฤษผมไม่ได้ได้ขนาดนั้นนะนะครับภาษาอังกฤษผมไม่ได้แบบว่าแข็งแรงขนาดนั้น แต่เราก็ใช้วิธีแบบจดศัพท์จดศัพท์จดศัพท์อะไรเงี้ยเออ แล้วพอแบบ พอเราเรื่อยๆเรื่อยๆมันเหมือนกับอยู่มันก็ต้องอยู่มันก็ต้องเอาชีวิตรอดอะ survive อะมันก็ต้องอยู่มันก็พูดได้เองอะทุกวันนี้เชื่อป่ะกลับมาเนี่ยอ่ะผมพูดตรงๆเลยนะเรื่องภาษาเนี่ยทุกท่าน อยู่ไทยคุณก็เรียนได้อันนี้พูดตรงๆเลยบางคนอยู่ไทยไม่ได้ไปเรียนต่างประเทศไม่ได้ไปเรียนแบบ เหมือนผมอะไม่ได้ไปแลกเปลี่ยนเหมือนผมอะภาษาดีกว่าผมก็มีเยอะแยะ คือเรื่องภาษาเนี่ยผมยังรู้สึกว่าที่ไทยก็เรียนได้แต่สิ่งสำคัญเลยคือมันคือเรื่องของประสบการณ์ชีวิตมันคือเรื่องของการเปิดโลกเลยนะครับหรือมันคือเรื่องของการแบบมันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยอย่างเช่นอะไรรู้ไหมทุกคนอ่ะผมพูดประเด็นนี้เลย การศึกษาที่นิวซีแลนด์กับที่ไทย ต่างกันโคตร บอกเลย บอกเลยถ้าเกิดว่าคุณรู้ภาษาแล้วคุณไปเรียนที่นิวซีแลนด์นะถ้าคนเก่งๆคุณเรียนนะผมบอกเลยสบาย คือเพื่อนผมมันงงว่าผมถอด root ได้ไงอ่ะแบบไม่ใช้เครื่องคิดเลขอ่ะคิดดูแล้วกันอ่ะ เออคือการศึกษาในบ้านเราเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรดีมัน เร็วกว่าที่ที่นู่นเนอะแล้วการศึกษาเรามันเรียนหนักกว่าที่นิวซีแลนด์นิวซีแลนด์เนี่ยเวลาที่มันเริ่มที่จะขึ้น เยียสิบเยียสิบเอ็ดเนี่ย ก็คือประมาณแบบถ้าบ้านเราก็เทียบไปก็มสี่มห้าเนอะมันจะมีววิชาแบบ เขาเรียกว่าอะไรเดีย เฉพาะเว้ยสเป specific specialist ก็คือแบบว่าเป็นวิชาเฉพาะสำหรับ คนที่อยากเป็นอยากทำอะไรอย่างมันมีเพื่อนผมบางคนก็ชอบแบบเป็นช่างไฟฟ้าอะไรเงี้ยเออเป็นช่างเป็นแบบซ่อมรถอะไรเงี้ย มันจะมีเฉพาะทางเออคิดคำไทยออกแล้วตอนแรกคิดไม่ออกประมาณนั้นแหละแบบเฉพาะทางอะไรเงี้ยทุกคน มันเลยทำให้ผมเนี่ยได้เห็นหลายๆอย่างบวกกับ ในไทยเนี่ยการศึกษานะไม่รู้ใน ในโรงเรียนไหนในเป็นบ้างน่าจะเป็นเยอะแหละคือเวลาที่เวลาเราถามเยอะๆเนี่ยหรือแบบตอบคำถามอาจารย์หรือครูเยอะๆเนี่ยเราจะเริ่มเริ่มโดนเพ่งเล็งแล้วแต่ถ้าในต่างประเทศที่นิวซีแลนด์เนี่ยการถามยกมือถามหรือการตอบหรือการ discuss พูดคุยมันคือเรื่องที่ปกติมากๆกลับกันถ้าคุณนั่งเงียบๆคุณไม่ถามคุณอาจจะโดนอาจารย์แบบเรียกก็ได้ นะแต่ถ้าเป็นในไทยนะโอ้โห พอแบบพอเริ่มแบบตอบคำถามอาจารย์เยอะๆนะเขาจะคิดแหละอืมไอ้นี่มันแบบมันแบบแปลกเว้ยมันบ้าเว้ยมันไม่เหมือนคนอื่น นะครับอีกหนึ่งสิ่งที่ผมได้จากการไปเรียนนิวซีแลนด์นั่นก็คือการมาทำคอนเทนต์นี่แหละ การมาแบบกล้าแสดงออก มันก็พูดไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าผมอยู่ไทยผมจะกล้าแสดงออกแบบนี้หรือเปล่าทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้หรือเปล่า เราพูดไม่ได้ถูกไหมครับ แต่ผมไปแล้วเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกเลยว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้นกล้าตั้งคำถามกล้าขัดแย้งมากขึ้น นะครับอันนี้สำคัญเลยกล้าที่จะคิดมากขึ้นมีความคิดมากขึ้น ไม่ใช่ว่าเราต้องอยู่ในกรอบเว้ยเราต้องคิดนอกกรอบนะ นี่คือสิ่งที่ผมได้จากการไปเรียนนิวซีแลนด์นะ นะครับแล้วสุดท้ายผมก็เป็นตัวผมเหมือนเดิมนะครับแต่โอเคกลับมากลับมาเมืองไทยเนี่ยมันก็ต้องแบบ เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามเนอะก็คือต้องเวลาเรียนมหาลัยเราก็เราก็พยายามเราต้องทำแบบเงียบๆไว้ แม้ว่าเราบางทีเราจะอยากตอบหรือว่าอยากแบบ เขาเรียกว่าไงอะ อยากแบบตั้งคำถามอะไรเยอะๆแต่เวลาที่ถามเยอะๆเขาก็เริ่มมีคนมองว่าเราเราแปลกแล้วแต่ถามว่าผมสนใจไหม ไม่เลย เออนะครับ แต่โดยรวมแล้วอันนี้สรุปเลยนะ เป็นประเทศที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนถ้าไปจะชอบ หลายๆคนไปแล้วรู้สึกดี นะครับ ที่นิวซีแลนด์อ่ะ แล้วผมก็รู้มาว่าคนไปเรียนต่อไปเรียนปริญญาตรีปริญญาโทอะไรที่นิวซีแลนด์เนี่ยไปกันเยอะมาก ลองดูลองดู ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยไปก็มีโอกาส หรือใครเคยไป ก็ลองมาแชร์กันได้ อย่างที่ผมบอกไปเนอะมาแชร์กันทุกท่าน อ่ะ ไป ขอบคุณครับ